ราคาน่าสนใจเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้พื้นที่ใช้สอยนะคะ ลูกค้าตัวนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะสำหรับเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ โปรช่วยผ่อนครึ่งปีคันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ลูกค้าเอารถขายดีประจำเต็นท์บอยรถบ้านมาให้ชมเลยนะคะ ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงขายดีนะคะ ลูกค้าราคาน่าสนใจเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยนะคะ คนในเมืองเขาใช้กันเยอะนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนี่กำลังมองหาอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดด้วยลายโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นโฉมที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากๆเลยนะคะ มาด้วยตัวถังสีเทาดำนะคะ ลูกค้าเป็นเทาดำที่ดูแลรักษาง่าย แล้วก็สีค่อนข้างดูสปอร์ตเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะ กระจกเป็นไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ นั่นคือด้านหลังของเขานะคะ ลูกค้าไฟหลังค่อนข้างสวย แล้วก็ดวงค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระค่ะลูกค้ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ได้รับการรองรับว่าช่วงด้านหลังเนี่ยคือกว้างจริงๆ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากจะได้พื้นที่ใช้สอยนะคะ ลูกค้าตัวนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะ ในส่วนของสภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในบ้างดีกว่านะคะว่าตัว Entry นะคะมีตัวออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ในตัวของ Entry ตัวนี้นะคะ ลูกค้าด้านในจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของเพดานก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มาชมในส่วนของเลขไมล์คันนี้ก่อนดีกว่านะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นส สองพันเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ออปชันที่คันนี้ให้มานะคะ ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยตัวนี้ที่ให้มานะคะ ระบบการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ระบบอ่าแอร์แบ็กด้านหน้านะคะ auto off ก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะ คอนโซลกลางค่ะลูกค้า เครื่องเล่นฟังก์ชันความบันเทิงให้มาแบบครบครันนะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ นี่ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะสำหรับใครเป็นมือใหม่หัดขับเนี่ยจะได้แบบว่าไม่ใส่เกียร์ผิดเกียร์ถูกนะลูกค้า ถัดมาในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็มีลวดลายในส่วนของตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องรถปีใหม่จะสวยสมคำร่ำลือหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงก่อนเลยนะคะน็อตทั้งสองด้านไม่มีรอยไขเลยนะคะน็อตแถบด้านข้างก็ไม่มีรอยไขคันเดิมเลยนะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องแห้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้งานด้วยความที่เป็นรถปีใหม่ใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าสภาพยังคงเดิมอยู่เลยนะสำหรับคันนี้รอยสีเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไงกันบ้างคะลูกค้า ราคาน่าสนใจนะสำหรับคันนี้นะคะ มาด้วยราคานะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาไปเลยนะคะสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะคะ โปรช่วยผ่อนครึ่งปี คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถที่ผ่อนสบายๆนะคะ แล้วก็มีคนช่วยผ่อนนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ต้องให้คันนี้เลยนะคะสำหรับใครอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีค่ะ หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราก็ได้นะคะ เพจบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ มีทั้งหมด ห้า เพจเลยนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ และพลาดไม่ได้เลยที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ อัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ